คอลัมนิสต์วิเคราะห์ว่าความไม่ชัดเจนจากเพื่อไทย เบื้องหน้าตำแหน่งประธานสภา วิเคราะห์กันหน่อยสำหรับคอลัมนิสต์ในวันนี้มองการจับมือที่เหนียวแน่นของพรรคก้าวไกลเพื่อไทยในวันที่ทำเหมือน deal love กันอย่างไรบ้างจนถึงวันนี้มันแตกหัก จนแทบจะไม่เหลือ สิ้นชิ้นดีแล้วนะครับแต่ว่ามันยังมี เขาเรียกว่าเหลือใยใยบัวคล้ายๆใยบัวอย่างนั้นอยู่บ้างคือตัดไปแล้วยังเหลือเยื่อใยอยู่บ้างนะครับจึงต้องกอดคอกันเอาไว้จนกว่าจะถึงสถานการณ์ที่แตกหักครับมันถึงจะ แสดงให้เห็นว่า ใครที่เป็นคนหักหลังใครใครเป็นคนดีใครเป็นตัวร้าย ในละครบทฉากของคนฝั่งเสรีนิยมหรือที่เรียกกันว่าใครเป็นฉากดีฉากร้ายของฝ่ายประชาธิปไตยสองพรรคนี้ยังคงแย่งมวลชนกันอยู่และก็ ในอนาคตหลายปีข้างหน้านี้ก็ยังจะเป็นอย่างนี้ต่อนะครับเพราะงั้นการแสดงออกในบทบาทของการโหวตประธานสภาการแสดงออกในการจับมือกันต่อไปเรื่อยๆหรือไม่เพื่อจะพยายามให้พิธาเป็นนายก มันก็จะเป็นบทพิสูจน์ ประธานสภาเนี่ยได้มาปุ๊บก็ยังพออ้างได้ ว่ามันเกิดความจำเป็น ต้องเชื่อใจกันจะเอาคนเดียวได้อย่างไรมันยังพออ้างได้แต่ท้ายที่สุดวันหนึ่งเพื่อไทยจะทนได้สักกี่น้ำเพราะก็อย่างที่บอกไปหลายคนก็ทราบกันดีแกนนำของเพื่อไทยเวลานี้ ตามวัฏจักรเลยครับตามวัฏจักร ตามวงจรชีวิตตามธรรมชาติ นะครับใกล้ ผมไม่ได้พูดเองนะครับคนอื่นก็พูดไว้ผมค่อยหยิบมาพูดใกล้ลงโลงกันหลายคนแล้วนะครับเพราะงั้นถ้าไม่ได้อำนาจวันนี้ มันก็ มันก็เหนื่อย ส่วนจะชอบไม่ชอบไม่ทราบส่วนจะอยากได้แบบไหนไม่ทราบนะครับแต่ถ้าไม่ได้อำนาจวันนี้ไม่ได้อยู่ในซีกรัฐบาลให้ได้ในวันนี้ ยังอุ้มชูก้าวไกลต่อไปแม้ว่าตัวเองก็รู้กระแสลมไปทางไหน นะครับ มันก็เหนื่อยสำหรับคนที่ อายุเลยสักเจ็ดสิบไปหลายๆคนนะครับที่เป็นแกนนำและมีบารมีในการตัดสินใจของเพื่อไทยอยู่หลายท่าน นะครับ วันนี้คอลัมนิสต์วิเคราะห์ว่าความไม่ชัดเจนจากเพื่อไทย เบื้องหน้า ตำแหน่งประธานสภา นะครับเขาอธิบายว่าอย่างนี้ครับ ไม่ว่าจะด้วยเงิน หกพัน ล้านอันนี้เป็นกระแสข่าวที่บอกว่าจะมีการซื้อหลายๆคนคนละร้อยล้านนะนะครับ ไม่ว่าจะด้วยเงิน หกพัน ล้านเพื่อจะสร้างสถานการณ์งูงูเห่านะครับไม่ว่าจะการเสนอประเด็นว่าด้วยพระเณรบวชใหม่หวังทะยานขึ้นสู่ตำแหน่งเจ้าอาวาสนะครับแม้ข่าวหนึ่งจะปะทุมาจากบางส่วนของสองร้อยห้าสิบสวแม้ข่าวหนึ่งจะปะทุมาจากปัญหาอันดำรงอยู่ภายในหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดสสของฝ่ายเพื่อไทย กระนั้นสองข่าวนี้ดำเนินไปในแบบคนละเรื่องเดียวกัน มันเป็นยังไงล่ะครับทีนี้ เขาบอกต่อไปว่า ไม่เพียงแต่หนึ่งก่อให้เกิดภาวะที่มีความไม่แน่นอนต่อตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎร ก่อให้เกิดความไม่แน่นอนต่อเส้นทางสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของพิธาลิ้มเจริญรัตน์ จึงนำไปสู่ความจำเป็นอันรีบด่วน ที่จะต้องหาบทสรุปอย่างเป็นเอกภาพจากภายในพรรคเพื่อไทย เพื่อจะสร้างความแจ่มชัดให้กับความสัมพันธ์ต่อพรรคก้าวไกลในร่มธงแห่ง เอ็ม โอ ยู พันที่กล่าวปล่อยในเรื่องการ นะในเรื่องการ ในรูปโฉมของอีกมิติหนึ่งของรัฐบาลนะครับมีข่าวปล่อยออกมาครับอันประกอบไปด้วยรัฐบาลที่จะประกอบขึ้นมาใหม่จัดตั้งรัฐบาลเนี่ย ประกอบไปด้วยพรรคอะไรบ้าง มีพลังประชารัฐครับมีภูมิใจไทย มีประชาธิปัตย์ มีพรรคชาติไทยพัฒนามีชาติพัฒนากล้าครับ และอีกพรรคหนึ่งที่ขาดไม่ได้เพื่อจะรวมเสียงให้ครบนั่นคือพรรคเพื่อไทยครับจะอยู่ ในองคาพยพที่เกิดขึ้นใหม่โดยอัตโนมัติ สายตาที่มองไปยัง ภาพของชลน่านศรีแก้วสายตาที่ยังมองไปยังอีกท่านหนึ่งที่เดินข้างๆนะครับประเสริฐจันทระรวงทอง จึงเต็มไปด้วยเครื่องหมายคำถาม ว่าจุดยืนของคุณ ทางการเมืองเป็นอย่างไรรักชอบพอก้าวไกลจริงไหม และมันจะทำอะไรก็ได้ นะเพื่อให้ได้อำนาจมาอย่างนั้นหรือ ที่น่าเศร้าก็ตรงที่เป็นคำถาม ใน ยังเป็นคำถามในกระสวนเดียวกันกับที่เคยมีข้อแคลงใจกังขาต่อพรรคเพื่อไทยตั้งแต่ก่อนการเลือกตั้งวันที่สิบสี่พฤษภาคมครับ ก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาก็มีคำถามว่า ไม่ว่าจะเป็นนางสาวแพทองธารชินวัตรไม่ว่าจะนายเศรษฐาทวีสิน อันสะท้อนความรู้สึกร่วม ที่ว่าอำนาจแท้จริงในการกำหนดทิศทางของพรรคเพื่อไทยมิได้อยู่ที่ชลน่านศรีแก้วมิได้อยู่ที่แพทองธารชินวัตรครับแม้แต่ชลน่านศรีแก้วเนี่ยจะดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็ตาม ส่วนนางสาวแพทองธารชินวัตรจะดำรงตำแหน่งเป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยก็ตาม แต่สถานะและความเชื่อถือของพรรคเพื่อไทย จึงเหมือนแขวนอยู่บนเส้นด้ายบางๆแห่งความไม่เชื่อมั่นไม่ไว้วางใจ ไม่มีใครรู้ว่าบทสรุปของความ พ่ายแพ้ในการเลือกตั้งที่ผ่านมาของเพื่อไทยเนี่ย นะครับ มอบหมายให้นายนพดลปัทมะรวบรวมและประมวลมาเป็นบทเรียนจะวางน้ำหนักอยู่จุดใดแต่หากมองจากสถานะและความดำรงอยู่ก็แจ่มชัดนะครับแจ่มชัดที่ว่านี้ นะครับแจ่มชัดที่ว่านี้ก็คือความไม่ชัดเจนนั่นแหละในการตัดสินใจความไม่ชัดเจนในการให้คำตอบต่อสถานะอันแหลมคมในทางความคิดในทางการเมืองนั่นเองจึงเป็นปัญหานี่คือปัญหาครับหากไม่สามารถแก้ไขปมนี้ได้ นะอย่างคล่องใจการพลิกฟื้นและปรับสถานะใหม่ก็จะไม่ดำเนินไปด้วยความราบรื่น นะครับสื่อเขาติงมา เขาบอกว่าประเสริฐจันทรรวงทองก็ดีชลน่านก็ดีแพทองธารก็ดีไม่มีอำนาจหรอกครับ พอมันไม่มีอำนาจเนี่ยคนที่มีอำนาจที่แท้จริงไม่ได้ กุมบังเหียนของพรรคเพื่อไทยอย่างแท้จริงมันก็ทำให้เกิดความสับสนอลหม่านเกิดการตัดสินใจที่ไม่เป็นเอกภาพ แล้วการกอบกู้พรรคก็ทำได้ยากถ้าหากว่าหมดความน่าเชื่อถือไปเพลี่ยงพล้ำเข้าเกมของใครบางคนที่เอาผลประโยชน์ส่วนตัวไปใส่ในพรรคอันใหญ่อันโต อย่างเพื่อไทยแล้วเนี่ยนะฮะ มันจะทำให้การกอบกู้บ้านกอบกู้เมืองที่ชื่อว่าเพื่อไทย ทำได้ยากในอนาคตและคนเหล่านี้ก็จะสิ้นความน่าเชื่อถือถ้าหากไม่ตัดสินใจแบบเฉียบขาดเฉียบแหลมและชาญฉลาดเพียงพอ
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดีคู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์